ท่านสาธุชนพุทธบริษัท และบรรดาลูกหลานที่รัก มาวันนี้มาพบกันในเรื่องราวของพระอุโบสถของมหาพระอุโบสถบัณฑิต คราวที่แล้วพระเจ้าวิเทหราชได้สั่งให้เบิกบัณฑิตทั้งสี่ ออกมาจากเรือนจำ และสั่งให้พระเยคาตนำไปประหาร เทพพระเจคาตมัดมือไขว้หลัง เอาไม้เรียวสี่อัน ตีลงไปคนละร้อยครั้ง ก็เท่ากับตีสี่ร้อยครั้งก็สี่ร้อยแนว แล้วก็ปักเหลา ทำตะแลงแกงเป็นเครื่องฆ่า จะเอาบัณฑิตทั้งสี่นี้เป็นนอนบนเหลา คราวก่อนเรื่องมาจบลงตรงนี้ ตอนนี้ก็มาพูดถึงมโหสถบัณฑิต มโหสถบัณฑิตนี่มีจิตไม่เหมือนกับเจ้าเฒ่าสารพัดพิษทั้งสี่ เมื่อทราบว่าพระราชาทรงพระวิโรธโกรธบัณฑิตทั้งสี่ ก็ควรจะเรียกว่าอสรพิษทั้งสี่ มโหสถมีความสงสารท่านทั้งสี่ ที่นี่กราบพระราชกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่สมมติเทพ อาจารย์เหล่านี้เป็นอมาตย์ชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนเก่าคนแก่อยู่ในพระราชสำนัก ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดงดโทษอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ นี่คนดีเขาเป็นอย่างนี้นะลูกหลานที่รัก ไม่ตั้งหน้าตั้งตาจะคิดอิจฉาริษยาใคร ความจริงอาจารย์ทั้งสี่คิดจะฆ่ามโหสถ แต่ถ้าว่าเวลานี้มโหสถแทนที่จะโกรธกราบทูลขอประทานอภัย ราชาทรงเห็นแก่มโหสถ รักมโหสถมากมโหสถเป็นคนดี จึงได้ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้งดการลงโทษอาจารย์ทั้งสี่ แต่แล้วตรัสเรียกอาจารย์ทั้งสี่เข้ามา ทรงมีพระกระแสรับสั่งว่าเราขอให้อาจารย์ทั้งสี่ เป็นทาสของมโหสถตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เอาอยากจะใหญ่นี่ครั้งนี้ใหญ่แน่ ความจริงทาสนี่โตนะ งานการทุกอย่างที่เจ้านายต้องการมันสำเร็จผลมาจากทาส เขาจะกินข้าวเราหาข้าวให้กินเราก็เป็นใหญ่ในการหาข้าว เขาจะถ่ายอุจจาระเราไปล้างส้วมให้เขาเราก็เป็นใหญ่ในการรักษาส้วม นี่เขาเมื่อยเขาต้องการหายปวดหายเมื่อยเขาใช้เรานวดเราก็เป็นใหญ่ในการบรรเทาความปวดความเมื่อย ความจริงการเป็นทาสในก็เด่นแต่ว่าลูกหลานอย่าเอาเลยนะ ถ้าจะทำให้เขาก็ทำด้วยความเมตตาปราณีไอ้ทำแบบเป็นทาสไม่ดี ดูลาวดูเขมรดูยวน ถ้าอาการอย่างนั้นมันดีแล้วก็ไม่มีใครก็เสี่ยงภัยเขาทิ้งบ้านทิ้งเรือนหนีมาประเทศไทยบ้าง หนีไปมาเลเซียบ้างหนีไปอินโดนีเซียบ้างหนีไปญี่ปุ่นบ้าง ถึงกับเรือล่มจมตายกันระหว่างทางนับเป็นพันคน ก็เพราะทนความเป็นทาสของลัทธิประหลาดนั้นไม่ได้ จึงขอบรรดาลูกหลานทั้งหลายจงอย่าเชื่อเขา เราอยู่กันมาอย่างนี้รับนับเวลาเป็นหมื่นปีเราอยู่ด้วยความดีอยู่ด้วยความเป็นสุข จะไปเชื่อคำยุยงส่งเสริมของบุคคลนั้นหลายที่จะให้ทำให้เราเป็นทุกข์ต้องตกเป็นทาส เล่าเรื่องของท่านต่อไปว่ามโหสถได้กราบทูลพระราชาว่าขอเดชะ พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าขอให้อาจารย์นสีนี้พ้นจากความเป็นทาสจงเป็นไทยพระเจ้าค่ะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นี่หมายความให้เป็นทาสเขาก็รับ แต่ว่าเขาขอให้เป็นอิสรภาพไม่ต้องการเป็นทาส เพราะถ้าขืนเอาอสรพิษ คือไอ้เจ้าสารพัดพิษเนี่ยพิษมันเยอะ ลูกหลานที่รักมันมีพิษมากต่อไปเถอะ นี่เขาขอโทษให้มันแล้วมันยังอกตัญญูต่อไปข้างหน้าฟังกันต่อไปสำหรับคนเลวเป็นอย่างนี้ เป็นนั้นว่าเขาให้อภัยแล้วพระราชาจึงได้ทรงตรัสว่าถ้าเช่นนั้นอาจารย์นาสี จะอยู่ในอาณาจักรของเราไม่ได้ จงออกไปพ้นจากอาณาจักรของเรานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทูตในประเทศ ท่านมโหสถได้กราบทูลว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขอพระบรมราชานุญาต อย่าได้ทรงขับไล่อาจารย์ทั้งสี่เลยพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าอาจารย์ทั้งสี่ออกจากพระราชอาณาจักรไปนี่เป็นการไม่สมควร และขอได้โปรดให้อาจารย์ทั้งสี่คงดำรงอยู่ในฐานันดรฐานะตามเดิมพระเจ้าค่ะเป็นอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์ นี่เขาเอาความดีหักล้างความชั่ว แต่ไอ้คนอกตัญญูไม่รู้คนเนี่ยไม่รู้คุณคน จะดีขนาดไหนมันก็มองไม่เห็น มันมองอย่างเดียวแต่ประโยชน์ของมันเท่านั้น จำไว้นะลูกหลานที่รัก ระวังนะ คนที่เราจ้างเขาทำงานเพื่อเรา ที่เราเรียกกันว่าข้าราชการก็ดี เราจ้างเขาไปแทนตัวเราที่เรียกกันว่าผู้แทนราษฎรก็ดี เราจ้างเขาบริหารประเทศที่เรียกว่าคณะรัฐบาลก็ดี คนพวกนี้มีประโยชน์จากเงินภาษีอากรของพวกเรา ในการที่เราจะเลือกเขาเข้าไปเราก็ต้องดูว่าเขาดีหรือเขาไม่ดี นิ้วในนิ้วไหนร้ายจงตัดแต่นิ้วนั้นแต่คนไหนเลวคงคงคงจงประนามขับไล่ทำแต่บุคคลนั้น อย่าไปไล่กันทั้งกลุ่ม คนทั้งหมดน่ะมีจำนวนเป็นล้านคน ดีไม่ดีชั่วคนเดียวเราหาเขาชั่วทั้งหมดนี่มันก็ไม่ถูก บางทีคนดีมีอำนาจวาสนาน้อย อยู่ใต้บังคับบัญชาของคนชั่วก็โผล่ไม่ขึ้นเหมือนกัน เหมือนกับนายตำรวจคนหนึ่งมียศเป็นสารวัตรใหญ่ แกไปจับไม้หลายสิบท่อนที่อยู่ในเขตของแก แกเป็นเจ้าหน้าที่ในที่นั้นแกก็จับ ไปจับเอาใครเข้าทราบไหมจับเอาไม้ของเจ้านายเข้า แต่ว่าเจ้านายนี่เขาไม่ได้ทำเอง เขาใช้คนอื่นทำ พอจับเข้ามาแล้วเจ้านายก็เรียกไปถาม ว่าเธอจะจับไม้ทำไมจะไม่แจ้งฉันก่อน ท่านนายตำรวจคนนั้นก็ได้กราบเรียนโดยตรง ว่าผมเรียนให้ท่านทราบก่อนท่านก็คงสั่งมาให้จับ แต่ว่าถ้าผมไม่จับ ชื่อเสียงผมก็เสียผมเป็นตำรวจ ตำรวจมีคำว่าพิทักษ์สันติราษฎร์รักษาความสุขกับประชาชน ก็ไม้นี่มันเป็นไม้เถื่อน การทำตัดไม้ทำลายป่าชื่อว่าเป็นการบ่อนทำลายประเทศชาติ เนี่ยเขาทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่ได้เสียภาษีก่อนมันเป็นการผิดกฎหมาย ฉะนั้นถ้าหากว่าเขาทำผิดกฎหมายในที่ของผมผมต้องทำ เป็นอันว่านายตำรวจคนนั้น เมื่อพูดไปตามนั้นนายก็คอแข็ง ไม่รู้จะทำยังไงแต่ต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าไรก็ถูกย้ายไปที่อื่น ย้ายไปในเขตที่มีอาณาเขตดีกว่า คือหมายความมีงานดีกว่ามีงานมากกว่าก็เหมือนย้ายให้มันดีขึ้นแต่ความจริงไม่ใช่หรอก เขาย้ายไปพ้นเขตที่เขาจะเอาไม้ต่อไป นี่ลูกหลานที่รักแต่เห็นว่าตำรวจเลว ก็ยังดูว่าตำรวจที่จะต้องเลวเนี่ยเลวเพราะตั้งใจเลวหรือว่าจำใจเลว ตำรวจที่ดีทหารที่ดีข้าราชการที่ดีมีเยอะ มีมากกว่าคนเลว แต่ได้ว่าคนเลวมีน้อยแต่บางทีมีอำนาจมากกว่าคนดีก็โง่ไม่ขึ้น อย่างนายตำรวจที่ว่านี่แกมาบอกกับหลวงปู่ บอกว่าผมตัดสินใจแล้วถึงแม้ว่าผมจะต้องออกจากราชการผมก็จะไปเป็นทนายความผมมีความรู้ ในเมื่อให้ผมมาเป็นตำรวจผมก็ต้องเป็นตำรวจ นี่ลูกหลานที่รัก อย่าลืมนะคนดีเขามี แต่คนดีเนี่ยบางทีจะมีอำนาจน้อยวาสนาน้อย อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้ใหญ่ นี่ถ้าเป็นนายตำรวจบางคนก็อาจจะไม่จับ แต่คนนี้ตัดสินใจจับ ก่อนที่จะเจอจะจับมาเล่าให้แต่หลวงปู่ฟัง ว่าจะจับดีหรือไม่จับดีหลวงปู่ก็ถามว่าคุณเป็นตำรวจใช่ไหม แกก็บอกว่าใช่เลยถามว่าตำรวจเนี่ยเป็นผู้รักษากฎหมายใช่ไหมแกก็ตอบว่าใช่ ในเมื่อตำรวจเป็นผู้รักษากฎหมายถ้าเขาทำผิดกฎหมายถ้าตำรวจไม่จับก็ต้องถือว่า คุณเป็นตำรวจปลอม แต่ว่าก่อนที่จะจับคุณจะต้องพิจารณาเสียก่อน ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ดีไม่ดีคุณจะต้องถูกออกจากราชการ แล้วอาจจะถูกฟ้องในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจบอกยังไงก็ตามผมจะจับ ฟ้องเป็นฟ้องเมื่อจับแล้วก็มีเรื่องอื่นถูกฟ้องจริงๆ เมื่อถูกฟ้องแกก็มาหาหลวงปู่หลวงปู่ก็บอกว่าขอให้สู้ด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองใครมันจะออกก็เชิญออกออกเอาไปทนายความหากินแบบสบายๆ ในที่สุดสู้ความกันไปแกก็ชนะพอชนะเขาว่าเลื่อนไปอยู่ที่อื่นที่ตรงนั้นดี มีบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลเจริญกว่าที่เก่าแต่ถ้าว่าไม่มีไม้สำหรับจับ เป็นอันว่าเขาฉลาดพอกรณีอย่างนี้มีมากลูกหลานที่รักเขาเก่ง ฉะนั้นถ้าหากว่าเห็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเลวแล้วก็ต้องเสียเสียก่อนว่าเลวด้วยความเต็มใจหรือว่าเลวด้วยความจำใจ เรามาพูดเรื่องของท่านต่อไป ที่พูดเมื่อกี้นี้ก็ครับตรงกับคำที่ว่าก่อนจะทำก่อนจะพูดคิดเสียก่อน สืบสวนทนพยานให้แน่นอนว่าไอ้คนที่เลวมันเลวเพราะอะไรกันแน่ เรื่องของท่านมีว่าพระราชาทรงเลื่อมใสในมโหสถมากที่ได้มีความเมตตาปราณีมาอาฆาตพยาบาทต่ออาจารย์ทั้งสี่ กลับขออยู่ในตำแหน่งตามเดิมอีก ท่านมโหสถเป็นผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาแต่คนที่ไม่เลือกหน้าแม้แต่คนที่เป็นศัตรูเช่นนี้ก็หาได้ยากอย่างยิ่ง พระราชาจึงพระราชทานยศ และทรัพย์ให้แก่มโหสถมากมาย ทั้งทรงให้ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาราชการของพระเจ้าอยู่หัวไม่ไม่ใช่เล่นนะไม่ใช่เรื่องเล่นนะเป็นองคมนตรี ข้าไปวันนี้หลวงปู่เป็นหวัด มีตำแหน่งเป็นองคมนตรีก็หมดตำแหน่งเลยสมัยนั้นก็เราถือว่าเป็นมหาอุปราชแล้ว เทียบกับตำแหน่งมหาอุปราช ฝ่ายอาจารย์ทั้งสี่กลับตกต่ำลงหมดพยศ เช่นถูกงูกัด ถอดเขี้ยวยังไง ท่านบอกหมดพยศเหมือนกับงูที่ถูกถอดเขี้ยว เป็นอันว่ายิ่งแกล้งเขาตัวก็ยิ่งเลวลงเห็นไหมลูกหลานที่รัก อย่าประพฤตินะแบบอาจารย์ทั้งสี่นี่อย่าประพฤติ ไอ้คนเลวๆอย่างนี้มันมีที่ไหนบ้างดู คนที่ชอบว่าคนนั้นชอบด่าคนนี้ติคนนั้นไอ้ตัวไม่ได้ทำตัวเองนะไม่ได้ทำงานประเภทนั้นเวลาทำก็ทำไม่เหมือนเขา ทำให้บ้านเมืองบรรลัยใครเขาเผาบ้านเผาเมืองเผาตึกเผาลามเผาหน่วยราชการ ทำเฉยปล่อย กฎหมายมีไม่ใช้ตามกฎหมายแต่ว่าพอเขาจะเผาบ้านตัวเขามันโกรธ นี่คนแบบนี้เขาเรียกว่าคนเลวลูกหลานที่รักจงอย่าคบหาสมาคม นี่ต่อจากนี้ไปก็มีเรื่องต่อไป ตามหัวข้อตามบอกว่ามโหสถเตรียม จะเตรียมพระนครเอ๊ะเตรียมอะไรกันนะ น่ากลัวจะฉลองยศมา แต่บอกมโหสถเตรียมพระนคร มโหสถได้มาคำนึงดูว่า ตนมีหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบในการราชการมาก ทั้งเป็นที่ไว้วางใจพระราชทัยของพระเจ้าวิเทหราชเป็นอย่างมากคือเป็นที่ปรึกษา เห็นไหม งานนี้ต้องเป็นงานหน้าที่ต้องเป็นหน้าที่ การรับผิดชอบในหน้าที่มันต้องมีไม่ใช่ว่ารับเงินเดือนเข้าไปแล้วก็มานั่งกอบโกย <coughs> โกงภาษีอากรกินเงินเปล่า <coughs> ค้าขายของเถื่อนถือมีอำนาจไม่ใช่ทำอย่างนี้มันเสียไม่สมเกียรติศักดิ์ศรี เมื่อรับหน้าที่ใหญ่ก็ต้องเตรียมการป้องกัน เออต้องรักษาความเป็นเอกราชของชาติไว้ให้ได้ป้องกันความเป็นทาสของประชาชน มองดูประชาชนทุกคนที่มีความทุกข์ให้มีความสุข ตัวอย่างอย่างเช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคนดี คณะรัฐบาล ที่มีท่านนายกรัฐมนตรีก็ดี บรรดาประชาชนก็ดีที่เห็นบรรดาเพื่อนชาวไทยเรามามีความทุกข์ยากลำบาก พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ทรงเยี่ยมจัดการการเกษตรการทำมาหากิน แบ่งที่พระราชทรัพย์ให้บรรดาประชาชนทำมาหากินน้ำท่วมก็ตัดภาษีก่อนไม่เก็บค่าเช่า ฝ่ายรัฐบาลเล่าก็ทำทุกอย่าง เอารถไปไม่ได้ใช้เรือเรือไปไม่ได้ใช้เครื่องบินขนของไปช่วย น้ำจะท่วมกรุงเทพนายกรัฐมนตรีออกเดินกันเองนะ ในคณะของท่านด้วยนะไม่ใช่คนเดียวนะ จึงได้เห็นว่าคนดีเนี่ยก็ทำกันอย่างนี้นายกคนนี้หมายถึงนายกพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ นี่ดีไม่ดีเรื่องนี้ไปพูดทีหลังนี่หาว่านายกคนปัจจุบัน บางทีอาจจะไปเจอเอานายกคนอื่นเข้าอันตรายในดวงตายังไม่รู้ว่านายกข้างหน้าจะเป็นใคร เวลาที่พูดนี้บันทึกเสียงไว้เป็นนายกปัจจุบันคือท่านท่านพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ ในเวลานี้ข่าวลือกับไอ้สัตว์ว่ามันนั่นจะปฏิวัติมันนี่จะปฏิวัติรัฐบาลจะยุบ จะยุบสภาอะไรก็ตาม ว่ากันไปส่งเดช เหตุมันยังไม่มีก็ว่ากันไปไอ้ข่าวประเภทนี้มันก็เป็นคนเหมือนไอ้เฒ่าจังไรทั้งสี่นะยุให้รำตำให้รัว ดีไม่ดีพอจะไปต่างประเทศพอระวังนะผมเดินทางไปต่างประเทศมาไรแล้วก็ เหตุร้ายมันจะมีดีไม่ดีก็ปฏิวัติ พ่อตะบันไฟก็เลยด่าเสียสมบัติบอกว่ามันสั่งกันไว้แล้วนี่เขาว่าอย่างนั้นนะแต่หลวงปู่ไม่รู้ เขาสั่งกันไว้หรือเปล่าหลวงปู่ไม่รู้แล้วคนนี้พูดจะเป็นใครหลวงปู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน หนังสือพิมพ์เขาว่ามาเฉยๆว่ามีคนพูดว่าระวังให้ดีนะ เวลาผมไปต่างประเทศทีไรข้างข้างหลังมีเรื่องทุกทีปฏิวัติทุกที พอดีฟังวิทยุพ่อตะบันไฟแกก็ไม่ออกชื่อ แกบอกว่าที่ที่พูดอย่างนั้นมันสั่งกันไว้แล้วนึกว่าไม่รู้หรือยังไงเหมือนกับพูดสนิท เอาเล่าเรื่องท่านต่อไปพระเจ้าวิเทหราชเมื่อทรงไว้วางพระทัยมโหสถก็จัดการเตรียมพระนคร จึงเห็นว่างานของเราใหญ่มากจำเป็นที่ จะต้องเตรียมพระนครไว้ จึงเห็นสมควรที่ไม่ควรประมาทในอันที่จะรักจะจัดการ ป้องกันพระนครให้แข็งแรง เผื่อว่ามีข้าศึกมาประชิดติดพระนครเมื่อไรจะได้สู้ได้ มันจึงจะสู้กันได้ต้องเตรียมก่อนไม่ใช่ข้าศึกเดินมาก็เตรียมสร้างกำแพงเมือง เมื่อคิดกำนึงอย่างนี้แล้วมโหสถจึงได้ให้ก่อกำแพงน้อยกำแพงใหญ่ในพระนคร กำแพงสองชั้นกำแพงเล็กบ้างกำแพงใหญ่บ้าง และทำหอรบไว้ในที่ประตูเป็นระยะระยะ ขุดคูสามคู คือคูน้ำคูเปลือกตมแล้วก็คูแห้ง ซ่อมแซมเรือนเก่าๆนี่ดูแผนการรบวางแผนรบแล้วตอนนี้ ซ่อมแซมเรือนเก่าๆในพระนคร ให้ขุดสระปกรณีใหญ่ ฝังท่อน้ำจากสระนั้น นะ ไอ้สระปกรณีคือสระใหญ่ๆเนี่ยที่ก็มีบัวใส่ แล้วก็ฝังท่อน้ำในสระเตรียมหาข้าวเปลือกมาใส่จนเต็มฉาง นี่ก็นำเข้านำบัวสาย ไอ้สายบัว บัวที่เป็นสายแล้วก็บัวขาวมาจากป่าหิมพานต์มาปลูกลงในสระ ไอ้ฝังท่อลงไปขูดสระมันลึกแล้วยังไม่พอต่อท่อลงไปให้ลึกไปกันในก้นสระ แล้วก็ล้างท่อน้ำให้สะอาด ให้ใช้น้ำสะดวก ให้ซ่อมแซมศาลาที่พักนอกพระนคร แล้วก็ที่มโหสถใจการบำรุงเช่นนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันเหตุร้ายอันจะมาถึงโดยที่ไม่ได้ประมาทเห็นไหม คนดีเขาทำกันอย่างนี้นะเขาพร้อมไว้ก่อนอย่างรัฐบาลเนี่ยต้องตั้งงบประมาณล่วงหน้า ไอ้น้ำไม่มาต้องคิดว่าปีนี้น้ำจะท่วม ฝนดีก็คิดว่าปีนี้ฝนอาจจะแล้งจะต้องตั้งงบประมาณป้องกันภัยไว้ก่อน เหตุร้ายต่างๆเกิดขึ้นมาอะไรจะได้ใช้ในทันท่วงทีสรรพาวุธก็เหมือนกันกำลังทหารก็เหมือนกันต้องพร้อม คิดว่าสงครามจะเกิดได้ขึ้นทุกวินาทีของแต่ละวัน ไม่ใช่ว่าปีนี้ยังไม่มีสงครามปีหน้ายังไม่มีสงครามไม่ใช่อย่างนั้น ต้องคิดว่าสงครามมันจะเกิดขึ้นได้ทุกวินาที คนที่มีความจงรักภักดีกับเราเรารัก เราสนองความดีให้พร้อมกันนั้นเราก็ต้องไม่ไว้ใจไว้ด้วย ดีไม่ดีแกรับสินบายค่าสินบนมาจากใครเราจะรู้ได้ยังไง เป็นอันว่าเล่าเรื่องของท่านต่อไปมโหสถส่งจารบุรุษ จารบุรุษก็คือแนวที่ห้าคนสืบข่าว ไปประจำตามเมืองต่างๆประเทศใกล้เคียง ก็เหมือนเหมือนกันกับเวลานี้ทุกคนก็ส่งมา ทูตทหารนี่ก็คือแนวที่ห้านั่นเอง เนื้อทูตใหญ่ของเขาอัครราชทูตอุปทูตเอกอัครราชทูตนี่ก็คือแนวที่ห้า หรือว่าทูตทหารต่างๆที่ส่งไปประจำตามเมืองต่างๆและเมืองเราก็ดี เขาก็มาดูการเคลื่อนไหวของเรามโหสถก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน บรรดาพ่อค้าพาณิชย์ซึ่งมาจากเมืองต่างๆมาทำการค้าขายติดต่อกับเมืองมิถิลา ทุกคนเมื่อได้ทราบเกียรติยศและเกียรติคุณของมโหสถ เป็นก็ต่างคนต่างเป็นที่ต้องเข้าไปทำการติดต่อขอรู้จักนะคนดีเป็นอย่างนี้นะ นี่ถ้าเลือกผู้แทนก็ไม่ต้องหาคะแนนเสียงสิ ใช่ไหม ถ้าอยากจะสนทนาปราศัยกับสนิทกับมโหสถ เมื่อเข้าไปแล้วท่านมโหสถก็พูดจาปราศัยสนิทสนมดีมาก ท่านมโหสถบัณฑิตได้สนทนาไต่ถามบรรดาพ่อค้าพาณิชย์ทุกคนจนรู้จักว่าคนนั้นมาจากเมืองนั้นคนนี้มาจากเมืองนี้ ถามถึงสิ่งที่พระราชาในเมืองนั้นนั้นชอบ ว่าพระราชาเขานั้นชอบอะไรก็รู้ใจหมด วันหนึ่งมโหสถบัณฑิตได้เรียกทหารจำนวน หนึ่งร้อยกับหนึ่งคน มาพูดว่าท่านทั้งหลาย จงนำเครื่องบรรณาการที่เรามอบหมายให้นี้ไปคนละเมือง รวมแล้วหนึ่งร้อยกับหนึ่งเมืองเขาเรียกว่าร้อยเอ็ดพระนครไงสมัยโน้นนะ แม้ถ้ามีมิตรตั้งร้อยเมืองกว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก แล้วก็ถวายเครื่องบรรณาการแก่พระราชาเมืองนั้นๆและขอให้ท่านจงเป็นทูตเพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรี เมืองละคน นี่การทูตเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโน้น เมื่อใครไปอยู่ที่เมืองไหนก็ขอให้คอยเฝ้าสังเกตดูแลความเคลื่อนไหวของกษัตริย์ในเมืองนั้นเห็นไหมล่ะ ทูตนี่ก็คือแนวที่ห้านั่นเอง แต่หาก ถ้าหากมีความเคลื่อนไหวในการทางการเมืองเป็นแบบไรและอย่างไร ก็ขอให้รีบส่งข่าวให้เรารู้เป็นความลับ พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงบ้านเมืองของเรา เรารับเลี้ยงบุตรภรรยาของท่านเป็นอย่างดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ให้สมกับความไว้วางใจของเราเถิด แม้เรื่องทูตนี่นึกถึงคนคนหนึ่งนะหลวงวิจิตรวาทการ หลวงวิจิตรวาทการนี่เป็นทูตที่ฉลาดมาก คราวสงครามที่ไปเป็นทูตที่ญี่ปุ่น กับทูตต่างประเทศกับทูตประเทศอื่นๆส่งผลงานต่างกันเยอะ แกท่านเป็นคนฉลาดส่งข่าวก็จุ๋มก็จิ้มก็จุ๋มก็จิ้มอย่างนี้มีประโยชน์กับประเทศเราอย่างนี้เป็นโทษกับประเทศเรา ให้รัฐบาลสมัยนั้นรู้แล้วก็พร้อมที่จะรับมือ เมื่อมโหสถเรียกทหารมาชี้แจงให้ทราบถึงหน้าที่ของตนของตน ที่จะต้องปฏิบัติเสร็จแล้วจึงจารึกอักษร ลงในกุณฑลฉลองพระบาท แล้วก็พระขัน พระมาลาและอธิษฐานว่า ถ้าหากเรามีกิจที่จะต้องทำขึ้นเมื่อใด ขอให้อักษรเหล่านี้จงปรากฏขึ้นมานั้นแน่เห็นไหมเป็นคำอธิษฐานคนมีบุญที่อย่าง เมื่อตั้งสัตยาธิษฐานจบแล้วจึงมอบเครื่องบรรณาการเหล่านั้นให้แก่ทหารทั้งร้อยเอ็ด ให้นำไปถวายพระราชาในเมืองนั้นๆเพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรี มีเวลาอีกสองนาทีเศษเอาว่ากันไป ทหารหนึ่งร้อยกับหนึ่งคนต่างรับบรรณาการไปตามเมืองที่ตนได้รับมอบหมาย ให้ไปอยู่ประจำแล้วก็นำเครื่องบรรณาการขึ้นทูลเกล้าถวายพระราชาเมืองนั้นๆเมื่อพระราชาแต่ละเมือง เนี่ยก็ทำงานดีนะ พระราชาแต่ละเมืองได้ตรัสถามในการมาของตนของตน ทหารทุกคนก็กราบทูลว่ามาเป็นทูตประจำพระราชสำนักพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามว่ามาจากเมืองไหน ต่างก็ไม่ทูลไปตามความตรง ทูลว่ามาจากเมืองโน้นบ้างมาจากเมืองนี้บ้าง เมื่อพระราชาเมืองนั้นทรงรับไว้ต่างก็อยู่ในราช ต่างก็อยู่รับราชการในราชสำนักเมืองนั้นๆแหนนี่เขาจะหลาดนะไม่บอกก็ทั้งเมืองเลย ตอนนี้มากล่าวถึงเมืองที่จะต้องเป็นศัตรูกัน เมืองนี้เป็นเมืองสำคัญคือเมืองโต้ตอบเมืองต่อสู้กันกับเมืองวิเทหราชพระเจ้าวิเทหราช แต่ว่าอาศัยอำนาจที่มโหสถมีปัญญา สามารถทำเมืองนี้แพ้โดยไม่ต้องเสียกำลังคน คือหนึ่งเมืองเขาว่าเจ้าจุลนีพมทัตต้องการจะแผ่อำนาจ ไหนแม่ เป็นกล่าวว่ายังมีพระราชาองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้า ทรงพระนามว่าพระเจ้าสังขพลกะ สังขพลกะเป็นกษัตริย์ในแคว้น กัมพากัมพลรัฐวันหนึ่ง พระเจ้าสังขพลกะรับสั่งให้เรียกระดมพลเอาสิ เตรียมขึ้นสตราวุธพรั่งพร้อม ถ้าพร้อมจะไปไหน พร้อมพรั่งตั้งใจเตรียมการรบเต็มที่ ทูตทหารของมโหสถอยู่ที่ประจำแคว้น กัมพลรัฐ ได้ส่งข่าวให้มโหสถทราบว่าเวลานี้พระเจ้าสังขพลกะ แห่งแคว้นกัมพลรัฐได้สั่งระดมพลเตรียมสรรพาวุธไว้มากมาย ยังไม่ทราบเหตุผลเหตุผลว่าท่านจะส่งนก ยังไม่ทราบเหตุทราบผลว่าเขาจะไปตีกับใคร ขอท่านได้โปรดส่งนกแก้วซึ่งเป็นนกแสนรู้ไปสืบความดูเถิดขอรับ ว่ายังไงลูกหลานที่รัก ไปสืบแล้วไม่ไปสืบดีนกแก้วยังอยู่ในกรง มองเวลาแล้วตรงเวลาหมดพอดี สำหรับวันนี้ก็จะส่งนกแก้วไปไม่ได้ฟังวันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ พอหมดเวลาขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาลูกหลานที่รักทุกคนและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี